สวัสดีทุกคน วันนี้ทุกคนจะได้ฟังตำนานสยองขวัญในโรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งจังหวัดระยอง หากพูดถึงสถานที่ที่มีความน่ากลัว มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการพบเห็นอะไรแปลกๆ หรือเรื่องราวสยองขวัญอยู่เสมอๆเชื่อว่าหนึ่งในนั้นก็น่าจะมีชื่อของโรงพยาบาลรวมอยู่ในนั้นด้วย ลำพังขึ้นชื่อว่าแค่เป็นโรงพยาบาลมันก็น่ากลัวแล้ว แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลร้างด้วยล่ะคิดดูว่าจะน่ากลัวขนาดไหน เรื่องเล่าเกี่ยวกับสถานที่หนึ่ง ซึ่งถือว่าติดอันดับความน่ากลัวลำดับต้นๆที่แอดมินจะเก็บเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้นั่นก็คือ โรงพยาบาลร้าง จังหวัดระยอง โรงพยาบาลร้างจังหวัดระยอง เดิมทีชาวบ้านมักเรียกกันว่า โรคอินเตอร์ ตั้งอยู่ในตอเชิงเนินอำเภอเมือง จังหวัดระยอง สถานที่แห่งนี้จัดว่าเป็นโรงพยาบาลขนาดกลาง โดยช่วงที่เปิดทำการนั้นเป็นเหมือนศูนย์อุบัติเหตุเน้นรักษาคนไข้ในพื้นที่ และอีกส่วนคือพวกแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในบ้านเรา หลังจากดำเนินกิจการไปได้สักพัก ก็ได้ปิดกิจการลงด้วยหลายสาเหตุอะไรไม่แน่ชัดเหมือนกัน บ้างก็ว่าขาดหมอและบุคลากร หรือเพราะกิจการไม่ดีจึงได้ยุบตัวลงไป แต่ที่มันน่าแปลกก็คือเมื่อกิจการเลิกไปแทนที่จะนำพวกวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเก็บไปหรือนำไปใช้ประโยชน์ที่อื่น ต่อแต่กลับยังคงทิ้งไว้ในสภาพเดิมๆเหมือนเมื่อครั้งยังเคยเปิดให้บริการอยู่ ซึ่งภายในก็มีทั้งเตียงคนไข้เครื่องมืออุปกรณ์มากมาย เรียกได้ว่าหากใครที่เคยเข้าไปภายในจะรู้ว่ามันน่ากลัวเพียงไร โดยช่วงแรกๆก็เหมือนว่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไร แต่ต่อมาเริ่มมีพวกเด็กวัยรุ่นที่แอบเข้าไปมั่วสุมภายในอาคารกัน จนเริ่มมีเสียงลือตามมาว่าข้างในโรงพยาบาลนั้นน่ากลัวเพียงใด พอเสียงลือเริ่มหนาหูเข้าก็มีพวกนิยมชอบลองของทั้งจากในย่านนั้น และต่างถิ่น แอบเข้าไปสำรวจบรรยากาศภายในกันอย่างมากมาย เรื่องของวิญญาณผีเด็กในโรงพยาบาล เสียงร้องของเด็กที่ดังแว่วมาจากภายในโรงพยาบาลร้างยามค่ำคืน ว่ากันว่าช่วงที่โรงพยาบาลแห่งนี้เปิดทำการได้มีการทำแท้งเถื่อน จึงมีศพเด็กที่ตาย และกลายเป็นดวงวิญญาณที่เร่ร่อนอยู่ภายในเป็นจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือพวกเด็กที่เกิดจากคนงานต่างด้าวนั่นเอง เตียงคนไข้เลื่อนเองและเสียงเหมือนมีคนทำงานอยู่ในนั้น จากประสบการณ์ของผู้ที่แอบเข้าไปลองของในช่วงแรกๆเขาเล่าว่าเคยเข้าไปแล้วพบปรากฏการณ์ประหลาด คือเห็นเตียงคนไข้ที่วางอยู่ในห้องเลื่อนเองหรือบางทีขณะเดินสำรวจก็ได้ยินเสียงเครื่องมือแพทย์กระทบกันราวกับว่ามีผู้ทำงานอยู่ในห้องหรือได้ยินเสียงของหล่นอยู่ภายในทั้งที่ตอนเข้าไปสำรวจนั้นไม่มีใครนอกจากตัวผู้เล่าเอง เสียงลมหมุนอยู่ภายในและเสียงเหมือนคนเดินตาม หลายคำบอกเล่าจากผู้ที่เข้าไปสำรวจมักพูดตรงกันว่าภายในอาคารจะได้ยินเสียงเหมือนมีลมพัดตลอดเวลาทั้งที่บางห้องอยู่มิดชิดไม่น่าจะมีลมผ่านเข้ามาได้ด้วยซ้ำหรือกระทั่งเสียงเหมือนคนเดินอยู่ในอาคารตามมาอยู่เป็นระยะระยะเมื่อหยุดเดินเสียงจะหายไปแต่พอเริ่มเดินใหม่เสียงนั้นก็จะตามมา อย่างไรก็ตามการเข้าไปลองของในสถานที่ดังกล่าวนั้นค่อนข้างจะอันตรายเนื่องจากทันทีที่โรงพยาบาลได้ปิดกิจการลง ก็ได้สั่งตัดไฟตัดน้ำจนหมดการเข้าไปสัมผัสบรรยากาศของพวกเหล่านักลองของจึงค่อนข้างจะอันตรายเพราะต้องใช้ไฟฉายเพื่อเข้าไปเดินสำรวจภายใน ส่วนปัจจุบันนี้เนื่องจากระยะเวลาก็ผ่านมานาน ซึ่งแอดมินไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโรงพยาบาลร้างดังกล่าวจะคงอยู่สภาพเดิมหรือเปล่า แต่เห็นบางข่าวเล่าว่าได้มีการปรับปรุงซ่อมแซมไปเป็นอย่างอื่นเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายเรื่องราวที่เล่ามา ผู้อ่านควรใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหากมีเนื้อหาบางตอนผิดพลาดประการใดแอดมินก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และอย่างที่เคยย้ำเสมอนะครับว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล และไม่ได้พบเจอกันทุกคน อ่านเพื่อความบันเทิงน่าจะดีที่สุด